ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ FC เนาะ ตอนนี้นะครับ FC นะครับ <laughs> ความดังมันจะไปไหนเสียพี่น้องเอ้ย FC นะครับ <laughs> เพราะเรื่องมันเกิดที่กกกล้วยนะครับ ความมันก็อยู่ที่กกกล้วยใช่ไหมล่ะ มันจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ ความมันก็อยู่แหล่งที่มันเกิดใช่ไหมพี่น้อง FC นะ มันจะไปอันนั้นที่อื่นมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> ใช่ไหม มันเกิดขึ้นอยู่หมู่บ้านกกกล้วยนะครับ ใช่ไหมล่ะ ความมันความบันเทิงนะครับ สู้กกกล้วยไม่ได้นะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> สู้กกกล้วยไม่ได้ครับ ที่ไหนก็สู้กกกล้วยไม่ได้นะครับ FC เนาะ กระแสมันอยู่กกกล้วย <laughs> ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้กกกล้วยก็แยกกันเป็นก๊กเป็นเหล่านะครับ FC แยกกันนะครับ แตกมุนอุยปุยพี่น้อง FC <laughs> นะครับ ขอแบ่งความมันจักหน่อยแน่ <laughs> โอ้ย มีแต่น้ำมันหมูนี่แหละนะครับ มันถึงจะมันนะครับ พี่เปียกปูนนะ นะครับ <laughs> แบ่งกันเป็นก๊กเป็นเหล่าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ พี่น้อง FC จริงๆ นะ นะครับ เพราะอะไร เขาแยกตัวออกมาเพราะอะไรล่ะ ช่างตั้มเห็นหมอลำฝ่ายชายเต้นไหม โอ้ เห็นอยู่ครับนะ <laughs> พี่ปุ้ยนะครับ สวัสดีครับ พี่ปุ้ยพีนะครับ สวัสดีครับเนาะ ฝากติดตามช่องพี่ปุ้ยด้วยนะครับเนาะ พี่คิมมี่นะครับนะ มันจะไปอยู่ที่ไหนครับ ความมันอยู่บ้านกกกล้วยเหมือนเดิมครับนะ อยู่ที่บ้านกกกล้วยเหมือนเดิม กำลังเดือดนะครับ พี่น้อง FC นะ สงครามกำลังเริ่ม <laughs> อยากเต้น อย่าเต้นหน้าบ้านเด้อ บอกพี่ณรงค์นะครับ สวัสดีครับ ช่างตั้มสี่บ่มีมนต์รักข้ามถนน <laughs> มนต์รักข้ามถนนบอก โอ้ย ตายแล้วเนาะ ถึงบ้านแล้วเด้อ เวลาความสุขหมดละ โอ้ นะครับผมนะ เห็นไหมล่ะ เขาออกมาพูดน่ะนะ เขาออกมาพูดเพราะอะไร เขาแยกกันเป็นก๊กเป็นเหล่าแล้วนะครับ ตอนนี้นะ เขาไม่เอาแล้วนะ แม้กระทั่งคนในหมู่บ้านนะออกมาไลฟ์สดนะ เห็นไหมล่ะ เขาไม่เอา เขาพอแล้ว เขาอิ่มแล้ว พี่น้ำนิ่งสวัสดีครับ พี่รัศมีนะครับเนาะ ออกมาพูดนะครับ เรื่องนิทงนิทานน่ะนะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม วันนี้ก็เต้นครับ <laughs> อันนั้นก็แพ่งนะครับ ไปแพ่งเบียร์ไหม <laughs> อันนั้นก็เต้นนะครับ พี่น้อง FC นะ โอ้ย กกอก 79 เด้อช่างตั้มครับนะ 79 นะ ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เป็นยังไงครับ <laughs> พี่ปุ้ยนะครับ สวัสดีครับเนาะ อันนั้นก็ไปเฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าครับนะ แต่อีหมอลำฝ่ายหญิงไปไหมล่ะ ที่เป็นลูกน่ะนะ ไปไหม <laughs> ไม่เห็นไปนั่นน่ะ คนที่เป็นลูกนะ สมควรที่จะไปหาพ่อหาแม่ แต่หมอลำฝ่ายชายมันไป อ๋อ หมอลำฝ่ายชายออกลายแล้ว ลายสก๊อต <laughs> นะ นะครับ มันก็จะแสดงออกเหมือนกันนะ แต่อีนี่ห้าม อีหมอลำฝ่ายหญิงห้ามนั่นน่ะ ใช่ไหมล่ะ นะครับ การที่มันแสดงออกหรือการมันปลดปล่อยก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ เป็นเรื่องที่ดีนะครับพี่น้อง ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะ ให้ปลดปล่อยออกมาใช่ไหมล่ะ คุณพัฒนรินทร์นะครับ สวัสดีครับเนาะ แต่คนเป็นลูกแท้ๆ เนี่ยไม่ไปหาเลยนั่นน่ะ ไม่ไปหาเลยนะ หมอลำฝ่ายชายมันยังเข้าได้เลยนั่นน่ะ เข้ากับคนอื่นได้ใช่ไหมล่ะ เข้ากับน้องกับนุ่งได้นั่นน่ะ เข้ากับพ่อกับแม่ตัวเองได้นั่นน่ะ แต่ตัวเองนะครับ <laughs> ไปเห็นดีเห็นงามกับคนอื่นนะครับ พี่น้อง FC นะ <coughs> นะครับ พี่น้อง FC นะ โอ้ ป้าแตนฝากให้จิ๊กโก๋เอาของมาให้พ่อกับแม่ด้วย โอ้ แถมเงินด้วยใช่ไหมล่ะ อ๋อ นะครับนะ สงสัยอัดอั้นมาโดน <laughs> ฝ่ายนี้ร่าเริง ฝ่ายโน้นอกจะแตกตาย <laughs> โอ้ พี่เก่ามื้อนี้ด่าไผ <laughs> ไม่ได้ด่าใคร ชมเขาพี่ใหม่เอ้ยนะ ไม่ได้ด่าหรอก ชมนะ มันไม่สมควรที่จะด่า ควรจะชม <laughs> อีหมอลำฝ่ายหญิงเห็นไปไหมครับ เห็นไปไหน เห็นหัวพ่อเห็นหัวแม่ไหมล่ะ ไปไหม ไปบ้านใครครับ ไปบ้านใคร เคยไปขอพรกับพ่อกับแม่ไหมล่ะ ไม่ครับผม เห็นหัวพ่อหัวแม่ไหมล่ะ ไม่ เห็นหัวพ่อหัวแม่ไหมล่ะ นะครับ พี่น้อง FC มาทวงเงิน 5,000 จ่ายมาเลย <laughs> โอ้ย มาทวงเงิน 5,000 ติ บ่แม่นเขาจ่ายแต่มื้อนั้นบ่ โอ้ ขนาดวีออสนะ วันนั้น ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ วีออสนะ ก็ยังจ่ายให้วันนั้นเลย 3,000 ยังจ่ายสดวันนั้นเลยนะ ซ้ำ 5,000 นี่ก็ได้ทวงเอาติ บ่ <laughs> วันนั้นเขาก็จ่ายให้เลยนะครับ พี่น้อง ผมให้ศาลไง ให้ศาลบอกให้จ่ายให้เลยนะ นะครับ วันนั้นนะ มันก็จบไปนะครับ พี่น้อง FC นะ ภาษา 5,000 หนึ่งก็แม่น 50,000 เนาะ <laughs> โอ้ยตายแล้วเนาะ วันนั้นก็ขอให้ศาลท่านให้จ่ายเลยนะครับ ภายในวันนั้นเลย นะครับปึ๊บปั๊บเลยนะครับเนาะ นะครับ FC <laughs> มาทวงเงิน 5,000 กันติ โอ้ยมาสร้างว่าแต่บาทนี่ <laughs> โอ้ตายแล้วนะ 5,000 ก็บ่จ่ายเขาติ โอ้จะมายากมาซ่ามาสาเงิน 5,000 ซื่อๆกันเนาะ พี่กาก2 ปีแล้วยังไม่จ่ายสักกะบาทเลย เอ้ามันคือว่ามันจ่ายแล้วบ่แม่นติ <laughs> บ่ยังไม่จ่ายเลยสักบาท เอ้า ทำไมไม่จ่ายล่ะทำไมให้ไม่บอกให้ศาลท่านให้วันนั้นเลย ของผมบอกให้ศาลท่านจ่ายวันนั้นเลยนะพี่ใหม่นะ เออจ่าย 3,000 เลยนะ วันนั้นผมให้จ่ายเลยนะ เออจะมาติดค้างกันไม่ได้ เงินเล็กๆน้อยๆแค่นี้น่ะนะ <laughs> พอมึงพูดมึงไม่คิดนี่ใช่ไหม เออ ไม่ใช่เงินหลวงหลายไหม ภาษาเงิน 5,000 นักบิดระดับชาติ <laughs> โอ้ย โอ้เจ้าพ่อโซเชียลเนาะก็ธรรมดาเลยเนาะ <laughs> เงิน 3,000 เนาะมื้อนั้นเนาะศาลเพิ่งให้จ่ายมื้อนั้นเนาะ
ก็ให้ศาลออกคำสั่ง
เออ ให้ศาลออกคำสั่งจ่ายในวันนั้นเลยนะพี่ใหม่นะ
วันนั้น
เออเราก็ได้วันนั้นเลยนะจ่ายปุ๊บเลยนะศาลก็เห็นด้วยนั่นนะ เนาะศาลท่านก็เห็นด้วยนั่นนะ
มันไม่ได้เยอะเนาะ
อ๋อก็ไม่ได้หลายเนาะจกควายโลดนั่นนะบอกว่าปลูกจกให้โลดนั่นนะแม่นบ่ล่ะ
เสียค่าปรับศาล2,000
เออเสียค่าปรับศาล 2,000 อันนี้จ่าย 3,000 ก็คอยลอยให้โลดนั่นน่ะ แล้วมื้ออื่นก็บ่เอาเด้อว่ามื้อนี้โลดว่าจ่ายสดงดเสื้อเบื่อทวง <laughs> จ่ายสดงดเสื้อเบื่อทวงว่าจ่ายมาโลด <laughs> เขาก็ค่อยลอยให้เลยนะพี่น้อง FC นะ
อันนี้
พี่ใหม่นะ
อันนี้นะศาลตัดสินยังไงอ่ะ
อันนี้ศาลตัดสินยังไงเราก็ไม่รู้เนาะอันนี้
เหรอ2 ปีแล้วเหรอพี่ใหม่
2 ปีแล้ว
บุ้ย
โอ้ยตายแล้วเนาะ